ทางด้านของน้ำตาลชลิตาค่ะออกมาอวดโมเมนต์สุดหวานกับแบงค์อนุสิทธิ์นะคะกอดคอแนบชิดยิ่งสายตาผู้ชายส่งมาโอ้โหหลายคนแอบคิดไม่ได้จริงๆค่ะคือเขาไปสวีทกันที่คอนเสิร์ตColdplayนะคะแฟนก็เลยจับตามองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยแฟนคลับเขาก็ตื่นเต้นนะโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์จะเป็นไปได้ไหมระหว่างคู่นี้นะคะแน่นอนว่าน้ำตาลชลิตาเนี่ยมิส ยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2559 ค่ะมีการควงแขนกับเพื่อนนายแบบกล้ามแน่นก็คือคุณแบงค์อนุสิทธิ์นะคะผู้เข้าประกวดรายการ The Face Man Thailand ซีซั่นที่ 1 ที่มีการพากันไปชมคอนเสิร์ตColdplayค่ะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานทำให้หลายคนแบบเฮ้ย ยังไงอะมีลุ้นนะคู่นี้ยังไงกันแน่แต่เรื่องนี้ค่ะทางด้านของน้ำตาลไม่ปล่อยให้รอนานและช็อต feel แรงเวอร์นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยทำอะไรก็พีคไปหมดสำหรับสาวคนนี้ค่ะหลังจากที่ทางด้านของน้ำตาลก่อนหน้านี้เธอก็มีการท่องคาถาเสริมความปังเนาะจนงานเข้าแบบรัวๆแล้วล่าสุดมีข่าวว่ากำลังคบหาดูใจกับหนุ่มแบงค์คนนี้อีกแล้วไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันอีกโอ้โหมันยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกว่าสองคนนี้ยังไงซึ่งงานนี้ค่ะสองสาวพิธีกรจากรายการร้ายได้อีกก็คือชมพู่อาทิตาแล้วก็พลอยพีรชาดานะคะเลยขอถามเรื่องนี้สักหน่อยว่าตกลงคอนเสิร์ตเนี้ยที่มีภาพออกมาที่มีคลิปออกมาคือยังไงน้ำตาลหลุดประโยคเด็ดออกมาเลยค่ะบอกว่ามีคนเข้ามาจีบอะไรบ้างไหมเธอก็บอกนะคะบอกว่าเวลาไปไหนมาไหนกับกระเทยส่วนมากจะไปกับกระเทยนะเวลาไปคอนเสิร์ตไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกไปกับอีแบงค์คนอื่นเขาก็คิดว่าเป็นผัวเป็นเมียกัน feel ถ่ายรูปลงเหมือนผัวเมียแต่จริงๆอ่ะอีนั่นน่ะเป็นเมียอีเนี่ยเป็นผัวอีนั่นตัวแม่เลยจ้ะแต่หน้าเหมือนพ่อเฉยๆอ้าวตายแล้วคุณผู้ชมค่ะแค่นั้นเลยคือเธอก็บอกว่าเห็นไปไหนกับแก๊งเพื่อนบ่อยๆเนี่ยมีใครที่แบบมันจะร้ายไหมก็มีก็คืออีแบงค์แหละเธอบอกอีแบงค์เนี่ยร้ายจะตายอีแบงค์นี่ตัวเม็ดเลยนะจะเม็ดเยอะเชื่อไหมทุกที่ที่ไปด้วยเนี่ยมันเอาผัวมันไปด้วยนะแต่มันไปจิกผู้คนอื่นตลอดเวลาได้ตลอดแล้วอีนี่ไม่สนใจแฟนนางใช่ปะแล้วนางก็แบบไปจับคนนั้นคนนี้ feel แกล้งเขาอะไรแบบเนี้ยตัวเล็กตัวน้อยตัวเบลเลอร์เลยทำตัวเล็กตัวน้อยหยุดค่ะแล้วก็มีเพื่อนแบบพี่เขาคนหนึ่งใช่ปะซึ่งเป็นเพื่อนของแฟนนางแล้วนางก็มาด้วยเพราะว่านางอกหักแล้วเนี่ยตอนแรกชวนบอกนางมึงอยู่ถึง17สิบอกนางว่ามึงอยู่ถึง17เลยเพราะว่ากูกลับ17ไม่จ้ะเดี๋ยวกูกลับ16สรุปผู้ชายมากูเลื่อนตัวกลับ17ซะอย่างนั้นเพื่อเขารักเขาแค่อยากจะฮีลใจเขาเขาแบบเพิ่งอกหักมาไงมึงเกี่ยวอะไรคะอีแบงค์มึงไปกับผัวค่ะเอาเป็นว่าคำตอบเรื่องนี้น้ำตาลออกมาเฉลยชัดเจนแล้วนะคะคือเป็นเพื่อนสาวนั่นเองค่ะอย่าจงอย่าจิ้นเด้อ